สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนตอนเช้าๆนะครับผม อ่ะ ขอพากย์เป็นภาษาอีสานนะครับผม มันจะดีกว่า เฮาก็อาบน้ำแล้วนะพี่น้องเนาะ ฝนก็เฮาก็เซาตกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาย่างเบิ่งสวนอีกมื้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมพาพี่น้องมาย่างเบิ่งบอนที่ผมปลูกนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอีกคือเก่านะครับผม ว่านอกจากต้นบอนที่เฮาปลูกไว้แล้วนะครับผม มีพี่ๆคนหนึ่งทักมาถามอยู่ แต่ว่าถามส่วนตัวนะครับ ว่าปลูกอันเนี้ย เอื้องหมายนานี่ คือมีขายบ่น่ะนะ เพิ่นถาม อันนี้เขาเอิ้นว่า เอื้องกงจักรนะครับผม เอื้องกงจักรก็คือเป็นตระกูลเดียวกันกับเอื้องหมายนานะครับ แต่ว่าเอื้องกงจักรนี่จะค่อนข้างหายากแล้วครับซุมื้อนี้นะครับผม อันนี้ลักษณะของต้นเพิ่นนะครับ ก็สิคือสิโตขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็สิมีม้วนๆนะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเบิ่งทางหลังดีกว่านะครับ มันจะชัดกว่า อันนี้คือลักษณะของเอื้องกงจักรนะครับพี่น้อง คันเพิ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ ลำต้นเพิ่นก็สิม้วนเกลียว เป็นคือจั่งกงจักรนะแม่ครับ แล้วก็ใบเพิ่นก็สิออกข้างๆ สิเป็นลักษณะเหมือนคือกงจักรเลยนะครับ เขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าเอื้องกงจักร แต่ก็คือเป็นตระกูลเดียวกันกับเอื้องหมายนานะครับ เป็นตระกูลเดียวกันกับเอื้องหมายนานะครับผม แต่ว่าเอื้องกงจักรนี่สิค่อนข้างหายากนะครับผม เป็นไม้พื้นโบราณ ไม้พื้นเมือง ไม้โบราณที่ค่อนข้างที่จะหายากอีหลีนะครับผม ปกติเฮาก็สิเห็นแต่เอื้องหมายนาเนาะ เป็นต้นตรงๆ ดอกปลายแดงๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ปลายดอกเพิ่นสิบ่แม่นสีแดงนะครับ ลักษณะของเพิ่นก็สิมีขนจักหน่อยนะครับผม นี่ผมให้เบิ่งต้นนี้นะครับ ต้นนี้เพิ่นกำลังสิออกดอกมาแล้ว อันนี้คือดอกเพิ่นนะครับ อันนี้คือดอกเพิ่น มีผู้ใดเคยเห็นบ่ครับ ลักษณะของไอ้ต้นเพิ่นก็สิมีขนนำนะครับผม ขนแบบนี้นะพี่น้อง เป็นขนขึ้นมา ดอกเพิ่นก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีขน มีขน ต้นนี้ก็กำลังสิออกดอกนะครับผม ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ต้นนี้งามครับ สูง ต้นนี้เพิ่นสิขึ้นสูงนะครับ เพราะว่าโดยปกติของเพิ่นนะครับผม คันสมมุติว่าเฮาให้ปุ๋ยให้อิหยังดี เพิ่นสิต้นสูงนะครับ สูงท่วมหัวผมเลยนะครับ อยู่ข้างในบ้านผมมีสูง 3 เมตรเลยนะครับผม นี่แหละครับ เอื้องหมายนาที่ เอื้องกงจักรที่ผมเพาะไว้นะครับผม ผู้ใดอยากได้ อยากแบ่งอิหยังกะทักมาคุยกันได้นะครับผม เม้นใต้คลิปไว้นะครับ นะ วันนี้ผมกะพาพี่น้องมาเบิ่งเอื้องกงจักรนะครับผม สวยๆกันแปลกๆนะครับ หวังว่าพี่น้องสิมักนะครับผม คันผู้ใดมักก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมนำแน่นะครับเด้อ เม้นให้กำลังใจกันนำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.